คำทำนายดวงชะตาวันที่ 24 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ พระเสาร์เจ็ด ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งระเบียบวินัย ความอดทน ความรับผิดชอบ และกฎแห่งกรรม ภาพรวม ธรรมชาติที่อดทนและมีวินัยของท่าน จะถูกทดสอบโดยพลังงานที่รวดเร็ว และหุนหันพลันแล่นของดาวอังคารและดวงจันทร์ ท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิดที่โลกรอบตัวดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเร็วเกินไป และเต็มไปด้วยอารมณ์ อย่างไรก็ตาม จุดแข็งของท่านคือความทรหดอดทน และการคิดเชิงกลยุทธ์ ท่านสามารถใช้พลังงานของวันนี้เป็นดั่งเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่ท่านต้องเป็นผู้ควบคุมพวงมาลัย และระบบเบรกด้วยตนเอง ภารกิจของท่านคือการนำความพยายามที่มีวินัย มาประยุกต์ใช้กับแรงขับเคลื่อนอันแรงกล้าของวันนี้ การงาน วันนี้เป็นวันที่ท่านจะสามารถนำโครงสร้าง มาสู่ความโกลาหลได้ ในขณะที่คนอื่นกำลังทำงานด้วยแรงผลักดันทางอารมณ์ ท่านสามารถเป็นผู้ที่วางแผน กำหนดกระบวนการ และสร้างวินัย เพื่อให้แน่ใจว่าพลังงานเหล่านั้นจะไม่สูญเปล่า เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับการจัดการกับโครงการระยะยาวที่ยากลำบาก และต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ความขยันหมั่นเพียรของท่านจะเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้มีอำนาจ อุปสรรคที่ต้องระวังคือ ความรู้สึกหงุดหงิด และมองโลกในแง่ร้าย ท่านอาจจะรำคาญใจกับพฤติกรรมที่ใช้อารมณ์ หรือหุนหันพลันแล่นของผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้ท่านแยกตัวออกมา หรือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมากเกินไป แนวทางการแก้ไขคือ การทำตัวเป็นสมอเรือ ความสงบและมั่นคงของท่านจะมีคุณค่าอย่างยิ่ง จงใช้ความอดทนในการชี้นำพลังงานของทีม ไปสู่งานที่มีประสิทธิภาพที่สุด อย่าเพียงแค่ชี้ให้เห็นปัญหา แต่จงเสนอทางออกที่เป็นระบบด้วย การเงิน แนวทางที่รอบคอบและมีวินัยในการใช้เงินของท่าน คือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดในวันนี้ ท่านจะมีความต้านทานต่อการใช้จ่ายตามอารมณ์ และการเสี่ยงโชคที่อาจล่อลวงผู้อื่นได้ดีกว่า เป็นวันที่สมบูรณ์แบบสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว การทบทวนพอร์ตการลงทุน และการสร้างวินัยในการออม โอกาสทางการเงินจะมาในรูปแบบของการสร้างความมั่นคงในอนาคต ผ่านการลงทุนระยะยาวที่มีวินัย เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนเพื่อการเกษียณ แต่ก็มีความเสี่ยงจากการระมัดระวังตัวมากเกินไป หากมีโอกาสที่ดีจริงๆ ปรากฏขึ้น และต้องการการตัดสินใจที่รวดเร็ว ท่านอาจจะลังเลนานจนพลาดโอกาสนั้นไป ความรัก คนโสด ท่านอาจจะรู้สึกสนใจในบุคคลที่ดูน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยพลัง แต่ท่านจะใช้สติปัญญาในการค่อยๆใช้เวลาประเมินศักยภาพในระยะยาวของพวกเขา ท่านกำลังมองหาความมั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่ประกายไฟที่วูบวาบ คนมีคู่ พลังอันแรงกล้าของวันนี้ สามารถนำไปใช้ในการทำงานที่เป็นรูปธรรมร่วมกันได้ เช่น การซ่อมแซมบ้าน หรือการวางแผนการเงิน การทำเช่นนี้จะช่วยสร้างความผูกพัน ผ่านความรับผิดชอบที่มีร่วมกัน ความเสี่ยงคือ ท่านอาจจะดูเย็นชา หรือไม่แสดงออกทางอารมณ์ หากคนรักของท่านกำลังต้องการการแสดงออกมากกว่าปกติ พยายามตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของพวกเขา ด้วยการรับฟังอย่างอดทน สุขภาพ ดาวเสาร์มีอิทธิพลต่อกระดูก ฟัน ข้อต่อ และเกี่ยวข้องกับอาการเรื้อรังและความรู้สึกเศร้าหมอง พลังงานที่สูงของวันนี้อาจเพิ่มความเครียด ซึ่งสามารถแสดงออกมาในรูปแบบของอาการปวดตึงตามร่างกาย หรือข้อต่อได้ เจตนารมณ์แห่งวันมหิดลเรียกร้องให้ท่านใส่ใจสุขภาพที่เป็นรากฐาน จงออกกำลังกายที่เน้นการสร้างความแข็งแกร่งอย่างอ่อนโยน เช่น โยคะ หรือการฝึกด้วยน้ำหนักเบา ใส่ใจกับท่าทางของท่าน พลังของดาวอังคารสามารถเป็นเชื้อเพลิงให้กับการออกกำลังกายที่มีวินัยได้ แต่จงหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีแรงกระแทกสูง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อข้อต่อ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักของท่านคือความยึดติดในกฎเกณฑ์ และแนวโน้มที่จะรู้สึกเศร้าหมองหรือวิตกกังวล ท่านอาจจะมองเห็นแต่ความเสี่ยงและภาระงานที่หนักหนา จนมองข้ามโอกาสและความสุขของวันไป คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การลงมือทำ ระบุหนึ่งด้านในชีวิตที่ท่านมักจะระมัดระวังตัวมากเกินไป เช่น การงานหรือการเงิน แล้วท้าทายตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญหนึ่งก้าวเล็กๆ โดยใช้พลังของดาวอังคารเป็นแรงส่ง การสร้างสมดุล ธรรมชาติของท่านมุ่งเน้นไปที่หน้าที่ความรับผิดชอบ จงตั้งใจจัดสรรเวลา 30 นาทีในตารางของท่านสำหรับกิจกรรมที่ให้ความสุข หรือความผ่อนคลายอย่างแท้จริง เพื่อสร้างสมดุลให้กับแนวโน้มที่จะทำงานหนักของท่าน การยอมรับอารมณ์ เมื่อคนรักหรือเพื่อนร่วมงานแสดงอารมณ์ที่รุนแรงออกมา แทนที่จะเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมในทันที ให้เริ่มต้นด้วยการกล่าวว่า ฉันเข้าใจว่าเรื่องนี้สำคัญกับคุณมาก การกระทำง่ายๆที่เป็นการยอมรับความรู้สึกนี้ จะช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างแนวทางเชิงเหตุผลของท่าน กับสภาวะทางอารมณ์ของพวกเขาได้